สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็อยากบอกเลยแนวกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ปีกไก่ครับผมปีกไก่ ปีกไก่ย่าง นี่ครับ นี่ครับ ปีกไก่ย่างครับผม ทำแหล่ก่อนครับแหล่แล้วก็เอาไป ไปย่างครับผม นี่ครับ เบิ้งชัดๆได้ปีกไก่ย่างมาเนี่ย ออกมาเป็นปีกยังสิ จะนำไป ไออันนี้มันแหล่ก่อนครับ อยากหอมๆกินเขาครับผม โอ้ย เพราะว่าในช่องนี้บ่มีสาระหยังดอกมีแต่แนวกินครับผม ช่องผมไม่มีสาระนะครับพี่น้อง มีแต่ของกินอย่างเดียวครับ บ่มีบ่มีความรู้อย่างดอกในช่องนี้ ไม่มีความรู้อะไรครับมีไม่มีสาระมีแต่แนวกินอย่างเดียว นี่ครับ อ่อนวูบวาบวูบวาบคือฝนสิตกนี่เลย แล้วท่านจะเศร้าไข่อยู่พี่น้องเอ้ย นอนทอพัดลม กินยาแก้ปวดก็คือบ่ได้กินมูติฟรีเลย ล้นล้นล้น สวยน้อยโพดพี่น้องเลย กำลังมักครับเลย เป็นตอนเลยโรคเลแล้ว บอกแล้วว่าคลิปผมไม่มีสาระมีแต่แนวกินอย่างเดียวสวัสดีครับ